ก็สวัสดีครับอยู่กับช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายครับ นี่ครับวันนี้ก็ มาตัดหญ้าครับนี่ก็เป็นวันที่สองแล้วก็ส่งงานแล้วนะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมวะ เดี๋ยวเพิ่มเพิ่มแสงแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ก็กล้องอาจจะมัวๆนิดนึงนะครับผมใช้เลนส์วาย ก็ใช้สามสี่ศูนย์แปดเทอร์โบนะตัดหญ้า ก็ เอ่อที่แปลงนี้ไม่รู้ว่าหกไร่หรือว่าห้าไร่นะครับผมวัดได้ห้าไร่เจ้าของบอกว่าหกไร่ ผมไม่รู้ผิดพลาดยังไงเดี๋ยวก็ค่อย นี่ครับก็เขตแดนจำนี้นะครับก็ นี่ ก็เก็บงาน เมื่อวานเหลือสองคู่คู่นี้กับคู่นู้นครับพอมาเก็บแล้วครับ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงครับมาเมื่อ ตี แปดโมง นี่ครับ ดูครับสวยงาม สวยงามมาก ก็ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับเจ้าของ เจ้าของสวนบอกก็นี่ครับก็ได้แค่นี้ ก็ เหลือประมาณ ยี่สิบ อ่าประมาณสี่สิบเซนครับ สี่สิบเซนหรือห้าสิบเซน ไม่ถึงห้าสิบนะประมาณสี่สิบเซน ก็ ถึงสระก็ นี่ครับ ด้านนู้นเก็บหมดแล้วนะผัวนี่ เราวิ่งแล้วก็เหลือร่องหนึ่งครับเจ้าของบอกว่าไม่ต้อง ไม่ต้องตัดเพราะมันเป็น ดินสาธารณะนะ เนี่ยก็เหลืออยู่บ้างก็ มันเป็นร่องรถนะครับ มันลงไม่ถึงใบมีด นี่ครับก็จะประมาณนี้ ผมสั่งไฟสปอตไลท์ไว้นะครับ สั่งมาสี่ดวงครับวงกลมแบบ <coughs> สปอตไลท์แบบ แอล อี ดี วงกลมสองดวงนะครับ สามนิ้วเห็นว่า สามนิ้วก็ไม่ใหญ่มาก อ่าสี่เหลี่ยมสองดวงครับเดี๋ยวจะติดหน้ารถนะครับติดบนหลัง อ่าข้างล่างหลังคา เอาไว้ทำงาน แบบ ตอนเย็นๆมันน่าทำงานครับแล้วก็จะกลับให้ค่ำเลย นี่ครับจะติดที่จงเจาะรูนะที่ผมใส่สปอตไลท์เมื่อก่อน นี่ จะติดตรงนี้ครับ จะติดตรงนี้ครับสองดวงครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเดี๋ยว หาที่ติดนะครับบางทีก็จะติดตรงนี้ หรือตรงไหนตรงนี้ ไม่รู้ครับเดี๋ยวก็ หาที่ติดก่อน ประมาณนี้ครับส่งงานครับ เดี๋ยวถ่ายแอป TikTok ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ลงเป็นคลิปสั้นๆครับไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเพราะ ไม่มีตากล้องเลยอ่ะนะ หา รับสมัครตากล้องหนึ่งตำแหน่งครับ เอาผู้หญิงนะครับ <laughs> ผู้ชายผมไม่ชอบ <laughs> โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอีกแปลงหนึ่งนะครับก็บอกเดี๋ยวค่อยค่อยพาไปดูนะ โอเคครับ